สวัสดียามเช้าเด้อครับผม อากาศดีๆเด้อครับมื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าคนเดียวเด้อครับคนบ่ค่อยเข้าป่าเลยครับช่วงหลังๆเพราะว่าเห็ดมันเริ่มซ่าๆแล้วพี่น้องเริ่มเริ่มสิไหวแล้วครับผม ก็เลยบ่ค่อยมีคนเข้าป่ากัน แต่ก็มีอยู่เด้อครับมันว่าบ่มีดอกก็มีแต่แต่ส่วนน้อยนะพี่น้อง เห็ดก็เริ่มสิวายๆเด้อครับ เห็ดก็เหลืออยู่บ่กี่ชนิดที่ออกตัวนี้ก็น่าจะเป็นพวกเห็ดไข่เด้อครับผม ตัวนี้เป็นเห็ดยางเด้อพี่น้อง เห็ดยางเขาเขาบ่ค่อยกินกันหรอกครับ คือมันจะมีรสชาติคืนเป็นคืนๆแต่ก็มีมันจะมีแบบหนากับแบบบางเขาจะเก็บกินคือคือคือแบบบางเด้อพี่น้อง แต่ส่วนมากเขาก็บ่ค่อยกินกันหรอกครับ เห็ดชนิดนี้สิหลายเลยครับน้ำปลา ตัวนี้แล่นน้ำประจำครับผม ปลาหน้าบ้านเก็บอยู่แถวบ้านเด้อครับบ่ได้ไปไกล แล้วก็ลุ้นน้ำกันเรื่อยๆครับผมมื้อนี้สิ เห็ดพอได้ป่นได้แกงบ่พี่น้อง อู้แนมเห็ดเลยพี่น้อง เห็ดมันปูครับ ตัวนี้เป็นมันปูสีเหลืองเด้อพี่น้อง มันปูเหลืองนี่ผมจะเก็บเอาอยู่ด้วยครับ เป็นมันปูเหลือง หลายอยู่ด้วยครับแต่มีมีแน่อยู่ พอได้เก็บอยู่ครับ แต่ว่าที่ผมเคยถ่ายคลิปก่อนพูดเป็นมันปูสีชมพูเด้อพี่น้อง ผมบ่ได้เก็บเอาดอก ตอนนี้ตอนนี้ก็ยังยังอยู่อยู่เลยครับมันปู สีชมพู เพราะว่าเห็ดมันปูนี่เขาสิอยู่หลายมือพี่น้อง สี่หามือเขาก็บ่บ่บ่โรยเด้อครับบ่แก่ นี่ เดี๋ยวจะเก็บเอากันเด้อพี่น้องที่นี่ มันปู สีเหลือง ฝนก็ตกเรื่อยๆเด้อครับช่วงนี้ แนวโน้มที่น้ำอาจจะท่วม มีสิทธิ์อยู่ครับเพราะว่าแถวบ้านนี่น้ำก็เคยท่วม เดี๋ยวสิลองไปเฮ็ดเมนูแบบ เอฟ ซี เพิ่นบอก ทอดใส่ไข่นี่หมกนี่ผัดนี่ ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดเด้อครับ แถวนี้ก็น่าสิมีคนมาเก็บไปไปก่อนแล้วก็มีครับ แต่เห็ดพวกนี้เขาบ่เบิดง่ายๆดอกพี่น้อง เขาสิออกอยู่นั่นแหละ ออกอยู่เรื่อยๆ ออกบนเก่าๆนี่แหละ มันปูสีชมพูนี่ลายแห้งเลยพี่น้อง บนที่ผมเห็นไว้ในป่าพูนป่าบาดสกุดในในผม ตอนนั้นหลายอีหลี แต่ต้องเขาไปเลิกเติมครับ เวลาไปแกงนี่น้ำเหลืองด้วยครับตัวนี้ น้ำออกสีเหลืองเลย แต่ตัวสีชมพูน้ำสีบอกสีชมพูบ่พี่น้องผมก็สงสัยกันเด้อครับถามมึง ผมบ่เคยเก็บไปกิน บ่ได้ตัดขาเลยครับเดี๋ยวไปตัดอยู่บ้านเอา ก็สิเลือกเอาแต่ดอก ที่พอเอาได้เด้อครับ ตัวไหนที่เขา อ่อนแต่น้อยผมก็บ่เก็บเอาดอก มันสิพอกระเทือน เก็บเอาเวลาไป ลากไปยังก็ลำบากจักหน่อย เขาสิคล้ายๆเห็ดขอนเลยครับ ลักษณะดอก คล้ายๆกันเลยกับเห็ดขอน เห็ดก็สิเริ่มวายๆแล้วเด้อพี่น้อง จึงว่า ฝนสิตกก็จริงอยู่ครับแต่ว่าเห็ดเขาก็ <coughs> ถ้าหมดฤดูกาลของเขาเขาเขาก็บ่ออกเด้อครับ เพราะว่าอากาศมันก็สิเริ่มแบบเย็นๆแน่แล้วครับตอนนี้ อีกหน่อยก็อีกหน่อยก็ออกพรรษาแล้วเด้อครับ ใกล้แล้วอีกบ่กี่มื้อครับผม ก่อนออกพรรษาก็จะมี ประเพณีทางอีสานใต้ที่พี่น้องประเพณีเขาเรียกว่าหยังแซนโดนตาบ่ผมก็สิอาจสิเรียกชื่อบ่ถูกเด้อครับเพราะว่าผมก็บ่เป็น คนที่ต้นกำเนิดอยู่แถวนี้นะ ผมก็เลยอาจสิเว้าบ่ถูกปานใด ประมาณวันวันประมาณวันที่ห้าเด้อครับวันที่ห้าเดือนหน้า ประเพณีแซนโดนตาของเขมรเพิ่น ผมมาอยู่นี่ผมก็ต้องผมก็ต้องเฮ็ดนำเพิ่นคือเก่าครับ เดี๋ยวก็ไปรุ่นเฮ็ดเรื่อยๆครับผมพี่น้อง เห็ดเห็ดไข่เด้อครับผม ดอกบ่ค่อยสวยปานใด บ่ค่อยงามครับ ตัวนี้เห็ดแดงน้ำหมากครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้เห็ด ลังเลเด้อครับ พี่น้อง ตัวนี้ เห็ดข้าวแป้งครับ ข้าวแป้งหน่อยนะพี่น้อง มื้อนี้สิลองเก็บเอา ทุกชนิดเห็ดที่กินได้เด้อครับ ว่าสิพอได้แกงบ่ พอเห็ดมันเริ่มไหวแล้วพี่น้อง ยังหลงเหลืออยู่เด้อครับ เห็ดไข่ครับผมสองดอก เห็ดไข่ครับแต่ดอกหน่อย อืม งามตัวกระลักบานเลยครับ ฝนก็ ทำท่าสิตกเด้อพี่น้อง นี่น้ำชีก็ขึ้น ขึ้นเรื่อยๆเด้อพี่น้องขึ้นมือละเป็นศอกๆครับผม โอกาสที่น้ำท่วม ป่านี่อาจจะมีเด้อครับปีนี้ เห็ดพี่น้อง ตัวนี้เห็ดข้าวแป้งเด้อครับ ดอกข้างล่างก็มี โรยแล้วครับ เห็ดจะมาออกอยู่ต่ำเด้อ แปลงพี่น้อง เห็ดข้าวแป้งเด้อพี่น้องดอกใหญ่อยู่ครับ เห็ดไข่เด้อครับ เห็ดไข่เห็ดไข่พี่น้อง หาไปหามาก็สิพอได้ป่นได้แกงอยู่ดอกครับ แต่เห็ดสิบ่ค่อยสวยงามปานใดเด้อพี่น้องมันก็สิมี เพราะว่ามันก็ผมว่ามันจะสุดแล้วครับเห็ดนี่สิสุดแล้ว ฝากพี่น้องด้วยครับผม ต่อไปก็ชมคลิปครัวอีสานบ้านทุ่งก็จะเป็นสไตล์ข้าวสวนเด้อพี่น้อง กินนั่นกินนี่ครับหาอยู่หากินไปถ้าเห็ดนี่อาจจะสุดแล้วเด้อพี่น้องอาจจะ แต่บ่คัน คอนเฟิร์มดอกว่าเขาสิสุดอีหลีแต่ มันก็มีแนวโน้มเนาะพี่น้องว่า พวกลูกเห็ดหยังก็เริ่มสิบ่มีแล้ว มาเห็นเห็ดมันปูพี่น้อง ดอก แต่เห็ดมันปูแต่รุ่นนี้พี่น้อง ดอกใหญ่ดี ดอกนี้ ดอกใหญ่เต็มที่เด้อครับ ทางนี้ตรง ดอกใหญ่ เออ สิพี่น้อง โอ้พี่น้อง ดอกใหญ่ครับ นี่คือเขาใหญ่เต็มที่เด้อครับ เก็บไปเก็บมาพอแกงเด้อพี่น้อง จุ่มเห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ครับ ตอนนี้อยู่ข้างทางเลยพี่น้อง ข้างทางเลยเด้อครับ อู้จุ่มหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ อยู่ข้างทางแสดงว่า บ่มีคนผ่านมาเลย พี่น้องดอกงามๆเลยครับ มีคนผ่านมาจังได้กับบ่ยังเขาเก็บเอาแท้ๆ พี่น้อง บานเพอเวอเลย ดอกงามเลย หลังเขียวปื้ดเลยพี่น้องมึง อันนี้เห็ดไข่ขาวด้วยครับ เห็ดไข่เขียวเขาสิเขียวทั้งเบิดเลยเลยพี่น้องแบบที่ ช่องเซาเจเขาเก็บดีๆครับตอนนั้นเห็ดเห็ดไข่เขียว ดอกเขาสิบ่ค่อยแข็งครับผมเคยไปเก็บอยู่ไอ้ นั่นเท่นึงครับอยู่ไอ้ บาดกวดหลายหลายพี่น้องเห็ดไข่เขียวน่ะผมเคยไปเก็บเท่นึงหลายแห่งตัวนี้ไข่ขาวครับ โอ้ เห็ดไข่ครับดอกบานครับผม ดอกแตกๆด้วยพี่น้อง เมื่อกี้ก็เจอเด็กน้อยนำบ้านแล้วครับเขามาหาคนหนึ่งเขาเขาก็ได้อยู่ เขามาเก็บปลาเนี่ยปลาที่ผมว่าสิเขามานี่แหละ ก็ได้แต่จุ่มๆออกไปอยู่ ส่วนมากก็มีแต่เห็ดไข่แหละครับ ฝนก็ตก ไปปล่อยได้พี่น้องลิ้นบ่บ่พอสิเปียกดอก พอตะรำคาญนี่แหละพี่น้อง อุ้ยเห็นจุ่มเห็ดไข่แล้วพี่น้อง จุ่มงามเลย แสดงว่าเขาบ่ได้เข้ามาโพ่นนี้ก็ได้เหลือ เห็ดก็ยังมีพอหลงเหลือได้พี่น้องครับบ่คันว่าสุดซะเลยนะครับ มีลูกนี่ครับลูกเห็ดเดี๋ยวมื้อตัวนี้ก็ใหญ่เด้อครับ น้องเมื่อกี้ ขี่รถออกไปมาหาแถวนี้ก็ยังเหลือเห็ดไว้ให้ผมอยู่ด้วยครับ เก็บบ่เบิดพี่น้อง ดอกกำลังบานเลยครับ พี่น้อง ตัวนี้ ตัวนี้เห็ดยางเด้อพี่น้อง บางคนบ่รู้ที่ว่าเห็ดไข่เด้อครับ เขาก็มีความคล้ายๆกันอยู่ กับเห็ดไข่แต่มันสิบ่แม่นนะครับเป็นเห็ดยางนะ ชาวจิมบ่ได้มาเด้อพี่น้องเพราะว่า ฉีดวัคซีนมาแล้วก็เป็นปวดปวดแขนแต่ปวดบ่แห้งนะครับปวดน้อยๆ ปวดเพราะ ขี้คร้านเข้าป่าดีๆนี่แหละครับก็เลยก็เลยบ่มา เห็ดละโงกนี่รู้สึกว่าสิสุดไปเลยเด้อครับสิบ่มีเลย แม้แต่ไข่ไข่เดียวก็บ่เห็นครับ บ่เห็นเลยครับเห็ดละโงกบ่มีวี่แววเลยป่านี่ครับเป็นป่าเห็ดละโงกออก บ่มีเลยพี่น้อง ฝนก็ตกบ่เซาเด้อครับ ตกไปปล่อยตกลิ่นๆบ่พอเปียกดอกพี่น้อง แล้วก็สิหาไปเรื่อยๆเด้อครับผม ถ้าบ่มีอีหลีก็สิเข้าบ้านครับ แต่เห็ดก็ได้อยู่ดอกพี่น้องได้อยู่ ได้ป่นได้แกงอยู่ครับ ถึงว่าสิบ่หลายแต่ก็ได้อยู่ ลุ้นนำกันเรื่อยๆเด้อครับผม เห็นแตะไกลเลยครับ สิเป็นเห็ดไข่หรือสิเป็นเห็ดยางโอ้เห็ดไข่พี่น้อง หลังเขียวปึ๊ดอื้อดอก งามๆเลยพี่น้อง นี่ หลังเขียวปึ๊ดเลย งามหลายพี่น้อง โอ้ขาใหญ่เลยพี่น้อง ขาเบลือบลาเลยครับ ดอกงามครับ เขียวปึ๊ดเลยพี่น้อง รู้สึกว่าเม็ดฝนเขาสิ เม็ดใหญ่ขึ้นเรื่อยเด้อพี่น้อง แต่ก็บ่ทันเปียกหรอกครับกำลังกำลังดีๆ <laughs> พี่เดียดสงสัยสิ ลักษณะนี้เบิดมื้อแล้วครับตอนนี้ก็ประมาณ สองโมงได้ครับ ตอนผมออกมาก็หกโมงกว่าๆ ตอนนี้น่าจะสองโมง เดี๋ยวหาลุ้นเบิ่งเห็ดไข่จักหน่อยพี่น้อง มื้อนั้นมาโพ่นนี่เองพี่น้อง เน่าบักอย่างหลายเลยครับโพ่นนี่ เห็ดไข่เน่าแต่ดอกใหญ่ๆ มื้อนี้บ่มีร่องรอยเลย มิดเลยครับมื้อนี้มิด เขามาเก็บไปก่อนแล้วก็บ่รู้ครับ เดี๋ยวลุ้นนำกันเรื่อยๆครับผม เห็ดถ่านเลยพี่น้อง สีดำปื้ดเลยดอกบ่สวยงามเลยครับแต่ก็กินได้คือกัน เขาจะออกเป็นหมู่ด้วยพี่น้องเห็ดถ่าน ถ้าเจอดอกหนึ่งก็ต้องเจอดอกสองสามสี่ตามมาครับ บางดอกก็บ่งามเลยพี่น้อง โดนโดนแมงแทะด้วยครับ พี่น้อง สี่ดอกด้วยครับ สี่ดอกห้าดอก โอ้ยยุงก็หลายหลายพี่น้อง เบิ่งแล้วสีดำบ่เป็นตะกินได้เด้อพี่น้อง ดอกเขาแข็งดีเด้อครับเห็ดยางเห็ดเอ้ยเห็ดถ่านพี่น้องเอิ้นผิด สีดำดำสมชื่อเขาเลยพี่น้อง แต่มาเห็นแบบนี้ก็เก็บเอาอยู่ครับ เห็ดถ่าน ย่างผ่านเห็น ดอกบ่ค่อยงามปานใดพี่น้องเพราะว่าปวก ปวกกัด ได้แต่ดอกครับ เก็บเห็ดถ่านนี้ มือดำเด้อพี่น้อง เก็บไปเก็บมามือดำนิ้วมือสีดำปึ๊ดเลยแหละ เวลาสัมผัสไปสัมผัสมามือดำ ล้างบ่จะออกนะครับสิติดอยู่แบบนี้เลยอยู่เป็นมือสองมือกัน น้ำหนองท่านี้ก็เต็มแล้วด้วยครับหล่นหล่นออกมาทั้งฝั่งแล้วหล่นเข้ามาในป่าแล้วครับนี่ แถวที่ผมเคยมาเก็บเห็ดตับเต่าด้วยครับ เห็ดตับเต่าน้ำท่วมหมดแล้วบ่ออกด้วยครับพุ่นละปีหน้าออกแน่นอนครับผม ปีหน้านี่ออกเลยเถอะ ช่วงนี้ก็ปลาก็ล่าหลายเด้อพี่น้องหมู่เพิ่นก็หาปลา ใส่ตุ่มใส่ตุ่มไฟรอบก็ได้อยู่พี่น้องปลากดปลาขะแยงครับผม ได้มื้อละหลายๆโลอยู่ แต่ผมบ่ได้หานำหมู่เพิ่นเด้อครับ ก็แป้งนะครับดอกน้อยๆพี่น้อง ก็แป้งนะครับอู้ดอกนี้ผุแห้งโพดพี่น้องดอก เห็ดไข่พี่น้อง ดอกบาน เกือบสิแก่แล้วพี่น้อง รุ่นนี้แหละครับ ย่างตำแจ่วแซ่บ โพ่นนิดหน่อยนี่เห็ดไข่ออกดีดีเด้อพี่น้อง ผมมาตั้งเทื่อได้ได้เก็บหาหกดอกก็มีเด้อครับโพ่นเดียวนี่ ถ้าแม่นว่าบ่มีคนมาเก็บก่อนนะครับแต่ว่าถ้ามีคนมาเก็บก่อนมันก็มันจะบ่เหลือ นี่แสดงว่าบ่มีคนมามีดอกเดียว ช่วงที่เขาออกคักๆนี่ออกอ้อมโพ่นเลยนะครับ เห็ดเผิ่งก็ยังมีเลยพี่น้องเห็ดเผิ่ง แต่แก่แล้วแหละ ฝนก็รินบ่เซาเด้อพี่น้องป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ พี่น้องลุ้นนำกันอีกเรื่อยๆครับผม นี่เด้อพี่น้องเฮ็ดมื้อนี้ก็ได้ ได้ป่นได้แกงอยู่เด้อครับ เดี๋ยวสิเข้าบ้านก่อนครับเพราะว่าเบิ่งฝนก็ เริ่มสิ หนาเม็ดขึ้นเรื่อยๆเด้อครับ ฟ้าก็เป็นน่าสิเป็นลักษณะนี้อยู่เบิดมื้อแหละพี่น้องเพราะช่วงนี้ก็พายุเข้าเนาะครับ เดี๋ยวเข้าบ้านเดี๋ยวเข้าบ้านเด้อพี่น้องฝนก็เริ่มหนาเม็ด บ่หนาเม็ดดอกเม็ดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆบ่ผิด <laughs> บ่ผิดบ่ถูกเด้อพี่น้อง ฟ้าก็ครึมๆน่าสิเป็นแบบนี้อยู่เบิดมื้อแหละพี่น้อง เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนพี่น้อง เพราะว่าเริ่มจะเปียกกันแล้วครับนี่ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยครับผม ต่อไปก็อาจจะบ่มีคลิปเห็ดลงแล้วเด้อครับอาจจะเด้อพี่น้องแต่บ่แน่ใจหรอกเพราะว่า อีกหน่อยเนี่ยช่วงออกพรรษานะครับออกพรรษาแล้วก็โดนตาเห็ดปวกเขาเขาสิเคยออกนะพี่น้อง แต่ก็ถ้าเบิ่งว่าเขาสิออกหรือบ่ออกเพราะว่าฝนปีนี้ก็มาแบบท้ายๆเด้อครับ มาช่วงหลังๆเนี่ยจักหน่อยน้ำก็ ในนาก็เริ่มมีเนี่ย คาดว่าน้ำอาจจะท่วมเด้อครับปีนี้คาดว่าเพราะว่าเบิ่ง ตามสถานการณ์แล้วนะอาจจะท่วมเด้อครับแต่ก็ บ่แน่ใจครับผมแค่เว้าไว้ซื่อเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ